พูดน่ะป๊าดเบิ่งครับผม
อุ้ย
คือขาวงามเลยพูดน่ะ ครับพูดน่ะ เห็ดตะไคร้เห็ดระโงกพี่น้องครับผมมื้อนี้ครับผมเห็ดเผิ้งข้าวเห็ดรวมพี่น้องครับผม
แม่นค่ะ
เห็ดระโงกก็มีกำลังออกเนาะแม่น้องขวัญครับผม
กำลังเป็นไข่
แม่นครับผมกำลังเริ่มเป็นไข่ก็โอ้เห็ดตะไคร้มื้อนี้ขาวขาวหอมหอมพี่น้องครับผมครับพูดน่ะป๊าดเบิ่ง พูดน่ะเบิ่งครับผมแม่นครับผมเอาเทมาแม่น้องขวัญ
งามคักเนาะ นี่จ้ะ
พูดน่ะเห็ดตะไคร้หอมๆจากป่าจากเขาจากดอยพี่น้องครับผมครับพี่น้องท่านใดสนใจก็สามารถทักแชทเข้ามาได้เลยครับผมครับแม่น้องขวัญรอตอบอยู่เด้อพี่น้องครับผมทักเข้ามาในเพจเลยครับผมมาคุยกันเรื่องราคาเนาะแม่น้องขวัญ
นี่เห็ดรวมเด้อค่ะ
แม่นครับผม
อันนี้เป็นเห็ดรวมแพ็คแล้ว
ครับ แม่นครับอันนี้เป็นเห็ดรวมเป็นแบบลวกเด้อพี่น้องครับลวกเรียบร้อยครับผมพร้อมส่งครับผมกระดอกกำลังแกงเลยพี่น้องครับผม
ได้สี่โล
แม่นครับผม
อันนี้เป็นเห็ดระโงกอ้าย
ครับอันนี้ แม่นครับ อันนี้เป็นเห็ดระโงกพี่น้องครับผมเห็ดระโงกกำลังเริ่มออกพี่น้องกำลังเป็นไข่
กำลังเป็นไข่
แม่นครับผมมาทางพี่ครับผม
อันนี้สิเป็นเห็ดผึ้งค่ะ
แม่นครับอันนี้เห็ดผึ้งเด้อพี่น้อง
นี่ กำลังสิแพ็คค่ะ
แม่นครับผมเห็ดผึ้งหวาน
อันนี้เห็ดผึ้งนกยูงค่ะ
แม่นครับผม
เป็นเห็ดผึ้งหลายแนว
แม่นครับผมดอกกำลังแกงพี่น้องครับผมเอา ปาดเราเบิ่งพี่น้องครับผมเห็ดตะไคร้มาใหม่ครับผมดอกจูมๆงามๆขาวๆเลยพี่น้องครับผมพูดน่ะกะ
แต่ดอกใหญ่ๆมาก
แม่นครับผมมื้อนี้ขาวๆเนาะแม่น้องขวัญพูดน่ะกระสอบนี่บ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้องครับผมกระสอบละหนึ่งกิโลเด้อพี่น้องครับผมพูดน่ะเบิ่งตาสังครับผมโอ้ยเป๊ะครับผม <laughs> ครับผมมีแต่ตูมใหญ่ๆเด้อพี่น้องงามๆเลยพี่น้องครับผมครับพูดน่ะปาดเบิ่ง ขาวงามครับล้างเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องครับผมรอบนี้เป็นดอกสดเด้อพี่น้องครับผมท่านใดสนใจดอกสดก็สั่งเข้ามาได้เลยครับผมหรือว่าที่เป็นดอกแบบลวกเนาะแม่น้องขวัญ
แม่นค่ะ
ครับผมดอกลวกก็งามคือกันพี่น้องครับผมครับตอนนี้เฮามีทั้งเห็ดเผิ้งพี่น้องครับผมแม่นแม่นขวัญเห็ดเผิ้งอยู่ไสเอามาโชว์เบิ่งกันน่ะ
นี่ค่ะ นี่เห็ดผึ้ง
แม่นครับผมนี่เห็ดผึ้งเด้อพี่น้อง
อ่ะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานนะคะ
แม่นครับผม
ส่วนมากสิเป็นเห็ดผึ้งนกยูงค่ะ
แม่นครับผมแล้วก็เป็นเห็ด
ดอกเพิ่นสิเป็นสีส้มๆแต่ว่าด่างข้างในสิเป็นสีเหลือง
แม่น ครับแล้วก็เป็นเห็ดเผิ้งเขาเห็ดเผิ้งเขาใหญ่พี่น้องครับผมดอกงามๆเลยกำลังเป็นตูมพี่น้องกำลังพอแกงดีๆล่ะพี่น้องหวานๆครับผมแล้วก็มีเห็ดระโงกกำลังสตาร์ทแล้วพี่น้องกำลังเริ่มเนาะแม่น้องขวัญนี่ครับเห็ดระโงกเด้อพี่น้องครับผม
แม่น เป็นเห็ดระโงกขาวกับเหลืองนะคะ
แม่นครับผมกำลังเริ่มเป็นไข่พี่น้องครับผมกำลังเริ่มออกพี่น้องมาท่านใดสนใจสามารถทักแชทเข้ามาได้เลยครับผม
อันนี้ก็สิเป็นเห็ดรวมค่ะนี่
แม่นครับผมอันนี้แพ็คเรียบร้อย
แพ็คซีลแล้ว
ครับผม
แม่น
เห็ดรวมเด้อเอาไปแกงเห็ดแม่
รวม
แม่นกับเห็ดข้าวแป้งเห็ดน้ำม้อยครับผมเห็ดแดงน้อยเห็ดบ้านเฮานี่แหละครับผมครับหลักๆก็คือเห็ดตะไคร้เนาะแม่น้องขวัญ
ได้สี่ แม่นค่ะ
ครับผมส่วนมากอ่ะ พี่น้องที่สั่งเข้ามาส่วนมากเพิ่นสิสั่งดอกสดล่ะพี่น้องครับผมเพราะว่าเพิ่นสามารถเอาไปปิ้ง
เพิ่นเอาไปปิ้งได้
แม่นครับผมไปปิ้งไปป่นไปแจ่วไปเฮ็ดหยังก็เอาไปอ่อมจั่งซี้ <laughs> ครับผมเฮ็ดได้ซุแนวพี่น้องครับผมเห็ดตะไคร้
มาไว้ถ้าเอาไปไว้ถ้ากินยามเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้อง
ครับผม แม่นครับผมสั่งไปไว้ถ้ากินยามเกี่ยวข้าวพี่น้องเกี่ยวข้าวดอไวๆนี่ล่ะ <laughs> ครับผมดอกสดๆหอมๆตูมใหญ่ๆพี่น้องปิ้มนี่โอ้ย
คน
หอมเตะดังครับพี่น้องเอ้ยครับผมพูดนะแต่ละตูมครับผมแม่นครับผมแม่น้องขวัญก็กำลังเริ่มแพ็คครับผมนี่กำลังได้ถุงหนึ่งครับผมกระสอบละหนึ่งกิโลตอนนี้เห็ดตะไคร้เฮามีหลายอยู่เด้อพี่น้องครับผมครับเพราะว่าเฮาเก็บลงมาซุมื้อครับผมบ่แม่นเห็ดเก่าเด้อพี่น้องครับผมเห็ดใหม่ซุมื้อครับผม
อู้เบิ่งดอกนี่งามแท้อ้าย ส่งออก
ครับ แม่นครับผมหอมซุมื้อแล้วก็ลูกค้าหรือว่าพี่น้องที่สั่งเข้ามาแล้วครับผมผมส่งให้เบิดทุกคนเด้อครับผมได้ทุกคนเนาะแม่น้องขวัญ
ตามคิวเด้อค่ะอันใดที่บ่ทันได้ส่งก็รออดไว้
แม่นครับผม แม่นครับผมกระสอบละหนึ่งกิโลพี่น้องครับผมบ่แม่นกระสอบน้อยๆพี่น้องเอ้ยครับตูมใหญ่ๆงามๆครับผมครับดอกบานเฮาอีกราคาหนึ่งแล้วก็ดอกตูมราคาหนึ่งเด้อพี่น้องครับผมครับพี่น้องถ้าใดสนใจดอกสดแบบลวกหรือว่าเห็ดระโงกหรือว่าเห็ดก่อแดงหรือว่าเห็ดเผิ้งทักเข้ามาได้เลยครับผมหรือที่โทรมาก็ได้พี่น้องครับผมศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ศูนย์พี่น้องเดี๋ยวเซเบอร์ไว้ในคลิปน้ำครับผม
โอ๊ยตกหลาย
เดี๋ยวพี่น้องยังสิจำได้ครับผมทักเข้ามาเลยครับผมพูดนะโอ้ยเป็นตาหอมคักแม่นขวัญเลยครับผม
งามเนาะ
แม่นครับผมตูมไงกระสอบละหนึ่งกิโลพี่น้องครับผม
ดอก ขาว
ถุงปุ๋ยหนึ่งอรวดว่ามันน้อยๆครับผม <laughs> พูดนะเฮ้ยมึงครับผมครับดอกงามๆเลยครับผมพูด
กระสอบปานโลด
ปิ้งก็ดิหอมเนาะ